ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
นี่มันงาน meeting แน็กชาลีของเราหรือเปล่าครับเพื่อนๆอุ้ยน่ารักมากเลย อุ้ยมาทั้งครอบครัวน่ารัก น่ารักมากเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยลูก เก็บบรรยากาศน่ารักนะครับ นี่ไอหมอนั่นยังไงลูกไอหมอนั่นยังไงลูก
ไอหมอนั่นไง
I wanna be a หมอนั่น คุณพ่อมาจากทางไหนครับ
พระประแดง
พระประแดงคุณแม่เหมือนกันนะครับเอ้า
บ้านเดียวกันใช่ไหม
ไม่นึกว่าอยู่คนละบ้านนะฮะกำลังสร้างงานให้ ใครมีความสุขใครเป็นคนเป็นแฟนคลับแน็กก่อน
นี่เลย
คุณแฟน
ลากมา
แล้วก็ลากคุณสามีมาแล้วคุณลูกเหรอฮะ
เต็มใจมา
โอ้น่ารัก ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขนะฮะ นะครับ สาม ใจค่ะสามอยู่ไหนสามสวัสดีครับ สวยมากขอบคุณครับสู้ๆวันนี้สนุกสนุกนะฮะน่ารักมากทุกคนจ๋า สามอยู่ไหนสาม แซมมี่ ทุกคนทักทายแซมมี่หน่อยเร็ว
สองใบเท่ากัน
นะครับพี่ขวัญสวัสดีครับพี่ขวัญสวัสดีครับ หูบรรยากาศ FC เยอะมากอ่ะ นะครับ FC เยอะมาก FC เยอะจริงนะยอด เหลือเชื่องานแฟนมีตชัดๆ อ๋อ น้องสามอยู่ออฟเลยฮะไม่เจอเลยครับผมเจอพี่ซันนะพี่ซันเขินกล้องก็เลยไม่ได้ไปทักทาย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอยู่กับพี่ยุ้ยอ๋อเหรอ แซมมี่อยู่กับพี่ยุ้ยเหรอโอเค ไปเดี๋ยวเจอน้องสามก่อน อ๋อ ฮะ
สวัสดีค่ะแม่น้องสาว
อ๋อสวัสดีครับแม่หาน้องสามแม่ครับ น่ารักแม่แม่ขอบคุณนะครับ คุยกับน้องสามตลอดอยู่อุ้ยแม่น้องสามสวยมาก ทุกคนดูดิแม่สวยขนาดนี้เลยเหรอ แม่ครับแม่จ๋าเดี๋ยวคุณเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นคุณเพื่อน ให้ดูแม่ดูน่ารักน่ารักแม่สวยมากแม่จ๋า
ไปหาน้อง
สามทักทายก่อนนะฮะโอ้โห แม่สวยจริงๆฮะ สามทักทายกับแฟนคลับนะครับสาม น่ารักมากสามทักทายแฟนคลับหน่อยฮะ2,800 คนเร็วนะครับ สามทักทายหน่อยรู้น่ารักมากนะครับวันนี้มีอะไรจะบอกพี่แน็กบ้างวันนี้
สู้ๆค่ะรอดูเลยหนูอยู่หน้าเลย
อันนี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์อภิสิทธิ์อะไรนะซื้อบัตรมาเหมือนกัน นี่เดี๋ยวเจอกันเลย
ใครอยากได้แบบ มาเอาผม
ใช่ น่ารักมาก 2,800 คนบอกว่าน้องสามมาพี่ต้อมนะฮะโอเคเดี๋ยววันเกิดน้องสามเสียดายไม่ได้ไปร่วม ไม่ได้
สิงหา
สิงหา พี่ต้อม3 สิงหาหนูวันที่เท่าไหร่
7 สิงหาครับ
2 สิงหาค่ะ
2 สิงหาพี่ต้อม3 สิงหา
หนูว่า7 สิงหา
ยอด 7 สิงหา
ขุยอัน8
คุยอัน8โอ้โห
เดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันได้ค่ะ
สวยมากนะครับอ่ะฝาก FC ติดตามน้องสามเลยเร็ว
ฝากติดตามไลฟ์หนูได้ค่ะแซมมี่นิชค่ะ
ครับผมมากี่เดือนคะ
3 เดือนค่ะช่วงนี้ก็
3 เดือนตอนนี้เดือนที่เท่าไหร่
เดือนแรกค่ะ
เดือนแรกนะครับน่ารักมากนะครับ
มาทำเพลงค่ะช่วงนี้อัดเพลงเพิ่งอัดเสร็จไปส่งเพลงวันพฤหัสนี้
แล้วถ้ามีผลงานเนี่ยติดตามน้องสามได้ที่ไหน
ได้ใน TikTok นี่แหละค่ะแซมมี่นิชค่ะ
น่ารักมากขอบคุณมากนะครับน่ารักมากน่ารักมากครับผมขอบคุณนะเดี๋ยวพี่มาทักทายใหม่โอเคครับโอเคทุกคนน่ารักมากนะครับน่ารักมากเมื่อกี้คุณแม่นะฮะเดี๋ยวคุณแม่จะหลบไปละคุณแม่หลบละแม่จ๋า ลูกสาวมา3 เดือนนะครับคุณแม่คิดว่าน้อยไปหรือเปล่า
ไม่น้อยนะคะ เยอะ
<laughs> นะครับหมายถึงคุณแม่หนักเลย นะครับคุณแม่ฝากผลงานน้องสามหน่อยเร็ว
อ๋อเดี๋ยวน้องจะมีเพลงใหม่มา2 เพลงนะคะเดี๋ยวรอนะคะต้นเดือนหน้า
ครับ ครับผม สามหนูไม่ต้องมาพี่จะดันคุณแม่ เนี่ย3,000 คนจะดันคุณแม่แทนน้องสามจะดันไม่จะดันคุณแม่แทนน้องสามแล้ว
แม่คุยเก่งนะ
แม่คือเก่งเหรอ
แม่คุยเก่ง
ขอบคุณแม่เดี๋ยวต้องมาทักใหม่นะแม่นะโอเคทุกคนจ๋าน้องสามน่ารักสวยมากให้น้องสามไปเจอแฟนคลับนะ คือบรรยากาศให้ดูกลุ่มชาลีแฟมิลี่นะครับนี่คือบรรดากลุ่มแฟนคลับนะฮะตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรยอกนะฮะตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับที่มา ที่แบบมาร่วมจัดกลุ่มเอาจริงๆนะบูธเรามีคนเดียวบูธเรามีคนเดียวใช่ไหมที่มีบูธ ศิลปินสุดยอดคิงไปเลยนี่คือแฟนคลับทั้งหมดเลยนะฮะน่ารักมากเนี่ยมานั่งทำอะฮะวันนี้ต้องถูกนะ เอ๊ดู นะฮะดูแวบๆนะแม่จ๋า <laughs> วันนี้ให้กับมือเลยนะ น่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับเพื่อแบบให้ดูบรรยากาศนะครับขอโทษนะจ๊ะที่รักษานะครับ นี่คือ แฟนคลับของกลุ่มที่บูธเรามาจัดนะครับของชาลีแฟมิลี่ต้องบอกว่านะฮะ ต้องบอกว่าชาลีแฟมิลี่จัดบูธให้กับแน็กชาลีของเราได้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆ 2,900 คนตรงนี้ขออนุญาตปรบมือหน่อย สุดยอด ขอเสียงเดี๋ยวทุกคนเริ่มเฮนะ ขอเสียง 3,000 คนอยู่ในนี้ปรบมือกับชาลีบูธหน่อยเร็ว โอ้ น่ารักมาก นี่แค่ซ้อมนะเดี๋ยว อีกสักรอบได้ไหมเราต้องใช้คำว่าอะไรดีชาลีแฟมิลี่ใช่ไหม ผมนับ1 3ตัวเองบอกชาลีแฟมิลี่นะ1 2 3 น่ารักมากขอบคุณนะฮะขอบคุณ 3,000 คนที่มาร่วมนะครับมีศิลปินมีบูธเดียวนะฮะที่แบบโอ้โห สุดยอดอ่ะ
ใช่พี่ดาวน่ารักมาก
พี่ดาวจัดให้แบบพิเศษเลย
ใช่ใช่
นะครับโอ้โหสุดยอดเลย
พี่ดาวน่ารักมากๆ
เป็น limited เป็นเสื้อนะครับ
50ตัวเท่านั้น
ขอบคุณมากที่ให้ต้อมต้อมได้สิทธิ์นั้นด้วยอ่ะ
หลังบ้านมี
โคตรน่ารัก <laughs> น่ารักมากเอาจริงๆทุกคนน่ารักมากนะครับฝากติดตามชาลีแฟมิลี่ด้วยนะครับฝากติดตามชาลีแฟมิลี่ด้วยนะครับผมน่ารักมากตรงนี้นะฮะอบอุ่นมากครับอบอุ่นมาก นะฮะอบอุ่นจริงๆ 3,000 คนทุกคนจ๋าได้เห็นบรรยากาศของชาลีบูธได้เห็นบรรยากาศของพี่น้องชาวแน็กชาลีที่เป็นชาลีแฟมิลี่นะฮะนี่ถือป้ายแบบนี้เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับอะไรที่เข้าไปไม่ได้เราจะฝากไว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมฮะโอเคนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณด้อมดีๆด้วยนะครับที่มา FC ชาลีน่ารักครับทุกคนจ๋าข้อความทุกข้อความต้องอาจจะไม่ได้เห็นแต่เป็นข้อความที่ทุกคนส่งมาให้กำลังใจแล้วก็เป็นแฟนคลับที่เป็นแน็กชาลีและที่สำคัญน้องสามวันนี้ซื้อบัตรมาไม่ได้มีอภิสิทธิ์ด้วยเดี๋ยวเราจะไปเชียร์กันข้างล่างเวทีนะครับน้องสามตัวจริงโคตรสวยเลยแต่ผมรู้แล้วว่า น้องสามเนี่ยสวยน้อยกว่าใครคนนี้ครับ <laughs> นะฮะสวยมากคุณแม่สวยมากคุณแม่โคตรน่ารักเลยน้องสามโคตรสวย นี่ต้องบอกให้นะ ถ้าแบบไปเล่นละครนะแม่นี่คือแต้วนี่คือแต้วณฐพรเลยนะ
รอค่ะรอ
สวยมาก นี่เป็นนางเอกได้เลย สวยมากครับอ่ะไม่คิดว่าแบบจะเจอตัวจริงแล้วสวยขนาดนี้ฮะ <laughs> เนี่ยตัวจริงสวยกว่านี้มากโอ้โหคุณแม่สวยมากนะครับทุกคนวันนี้น้องสามจะกรี๊ดสามซ้อมกรี๊ดพี่แน็กหน่อยได้ไหม <laughs> แค่นี้เหรอ
น่ารักน่ารัก ใจให้
โอ้โหแม่ครับนี่นางฟ้าเดินดินเลยนะแม่
ต้องปากหวาน
<laughs> เดี๋ยวเราจะต้องแบบเก็บ footage ให้น้องไปลงเยอะๆก่อนนี่เดี๋ยวนี้นะครับพี่ต้อม insert นี่นะ นี่ ว้าว น่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะแม่จ๋าคุณแม่ก็สวยคุณลูกก็สวยเอาละฮะน้องสามอยู่ตรงนี้บรรยากาศโคตรน่ารักเลยทุกคนจ๋านี่คือบรรยากาศที่แบบ FC แน็กชาลีมารวมกันตรงนี้นะครับและตอนนี้หลายๆท่านเนี่ยก็ เริ่มทยอยเข้าไปด้านในหลายๆคนก็นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ พี่ปอก็มานั่งอยู่คนเดียวตรงนี้ <laughs> พี่ปอนี่คือเป็นพี่สาวต้อมทำงานต้อมเมื่อ 20 ปีที่แล้วเป็นฝ่ายบุคคลนะฮะเนี่ยมาเจอกันไม่น่าเชื่อว่าจะมาเชียร์แน็กชาลีกับขุยอันเลยนะฮะอันนี้เป็นพี่สาวที่แบบติดกันมาตั้งแต่ 20 ปีเลยนะครับเก่งมากน่ารักมากที่มาของคำว่าแม่สวยไหมแม่ อ่ะอีกไม่กี่นาทีผมจะพยายามเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะฮะเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะฮะ นะครับโอเค นะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับให้กับบรรดาแฟนคลับของพวกเรา ก่อนที่จะเข้าเวทีคอนเสิร์ตนะครับทุกคนพร้อมนะ พร้อมนะคะพร้อมนะคะโอเคพร้อมนะคะโอเคพร้อมน่ารักมากนะฮะ ไปหาแฟนคลับเบิ้ลดีกว่า นะครับ อ้าวแฟนคลับเบิ้ลปทุมราชพร้อมนะคะ เบาไปเบาไป เย้โอ้ ผมแบ่งให้แน็กหน่อยได้ไหมแบ่งให้แน็กได้ไหม เอาให้แน็กหน่อยได้ไหมไม่ได้นะฮะ ขอเสียงเบิ้ลหน่อยเร็ว <laughs> เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวเราได้เข้าไปแล้วนะครับโคตรน่ารักเลยนะครับคือเบิ้ลปทุมราชบอสเบิ้ลก็คือแบบรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเจอหน้าค่าตากันอยู่แล้วน่ารักมากๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะฮะ
สู้ไอ้หมอนั่นไอ้หมอนี่ไม่ได้เลยอ่ะ
เอ้ยหล่อเหมือนกันเลย <laughs> ขอบคุณนะครับ ดูแน็กตลอดเลยฮะ เยี่ยม เดี๋ยวก่อนส่งท้ายขอเสียงเบิ้ลอีกรอบหนึ่ง <laughs> เยี่ยมขอบคุณครับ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 น่ารักมาก อ่ะ นะครับทุกคนจ๋ามาดูกัน นะครับบรรยากาศของแฟนคลับยังมาต่อคิวแบบนี้รอเข้าแถวกันอยู่นะฮะนี่คือแฟนคลับไอ้หมอนั่นนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ